แผ่นไม้หรือต้นไม้นะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่เบื้องหน้านี้เป็นแผ่นๆสีแดงๆออกน้ำตาลนี้นะครับเนี่ยลายแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าต้นพยุงหรือว่าแผ่นของต้นพยุงนะครับ นี่แหละไม้พยุงที่ราคาแพงแพงนะครับ มันจะมีทั้งแก่น นะครับ แก่นมันเนี่ยที่ผมชี้นี่คือแก่นมันนะครับ ส่วนเรื่องเหลืองนี่คือกระพี้ อันดำๆนี่แก่นนี่กระพี้แก่นกระพี้แก่น กระพี้ <laughs> พี่น้องอย่างงง <laughs> ทำไมถึงพาให้มาดูวันนี้นะครับ มีพี่น้องถามว่า ปลวกมันกินไหมไม้พยุงเนี่ยครับเดี๋ยวพี่น้องตามผมลงมาเรื่อยๆไล่ตามแก่นลงมาเรื่อยๆเนี่ยซ้ายมือนี่คือเรื่องเหลืองนี่คือกระพี้พี่น้องเห็นไหม ปลวกมันจะกินกระพี้นะครับ กระพี้คืออะไร กระพี้ก็คือต้นพยุงนี่แหละ แต่ว่ามันยังไม่ลงแก่น มันยังไม่มีไส้อะไส้มันก็คือแก่นมันอะ ก็คือมันยังไม่ลงแก่นมันก็เลยยังไม่มีน้ำมันในกระพี้มัน แล้วก็มันยังไม่แข็งแรงเอางี้ดีกว่า ถ้าอยู่กลางแจ้งมันก็ผุง่าย ถ้าเอาไปทำบ้านปลวกมันก็กิน แต่แก่นมันอะไม่กิน แต่ที่ผมบีออกเนี่ยก็คือกระพี้มันปลวกกินนะครับ พี่น้องเข้าใจนะ แก่นมันไม่กินเลยอยู่ได้เป็นร้อยปี แต่กินกระพี้มัน ต้นพยุงที่มันโตไวๆอ่ะมันจะมีกระพี้เยอะมี ก็คือมีเปลือกนอกเยอะ เวลามันโดนน้ำเยอะๆมันจะโตเร็วใช่ไหมมันไม่ค่อยมีแก่นไงนะครับ เวลาพ่อค้าเขาซื้อ เขาถึงซื้อเฉพาะแก่นนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้มีพ่อค้าบางคนเขาซื้อทั้งกระพี้ทั้งแก่นต้นอายุไม่เยอะเขาก็ซื้อเขาไปทำเฟอร์นิเจอร์ภายใน แล้วลายเหลืองๆเนี่ย มันเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์แล้วมันสลับสีแดงสีเหลืองแล้วมันสวยนะครับ ก็ขายได้นะครับ ราคาก็ยังคง แพงแพงเหมือนเดิมนะครับ พยุงไทยนะครับ ไม่ใช่พยุงต่างประเทศนะ